เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมผีโรงพยาบาลหลอนอ๋อ Jesus Christ กุญแจ ประตู ซึ่งเกมนี้เราเคยเล่นไปแล้ว แต่รู้สึกว่าเราจะเล่นไม่ผ่าน ซึ่งเราจะมาแก้แค้น เราจะเล่นให้จบ Oh Jesus Jesus Oh how the fuck is ที่กูใส่หูฟังนะ มึงอย่านะไม่งั้นกูปิดเสียงนะ Holy shit ดีนะกูเล่นมาแล้วรอบนึง ต้องหารหัส ให้กูเข้าไป ให้กูเข้าไป ให้กูเข้า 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 กุญแจอยู่ห้อง ห้องไหนวะ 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 What the indeed What the indeed ห้องนั้นน่ะ ห้องไหนอะ What the ให้กูเข้า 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 เข้า ให้กูเข้า ให้กูเข้า แล้วใครมันขาดสเลดวะ What fuck What the fuck Shit What the fuck is shit โอ้ยกระตุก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 ถูกจังหวะเหลือเกิน โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยให้กูเข้า ให้กูเข้า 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 Holy fuck โอ้ย fuck โอ้ หารูปห้ารูป โอ้ย หาไหนไอ้สัตว์ จะหาจากไหนอ่ะ ให้กูเข้า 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 เดี๋ยวนี้ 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 ให้กูเข้า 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 เชี่ย ให้พูดอะไร ให้พูดอะไร เชี่ย ให้พูดอะไร ให้พูดอะไร เชี่ย กูไม่น่าเล่นตอนนี้เลย โอ้ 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 shit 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 Holy fuck Shit Holy shit กูปิดเสียงนะ ปิดเสียงนะ กูปิดเสียงนะ ถ้าอีกทีกูปิดเสียงนะ เอาดิ อีกทีกูปิดเสียงนะ ให้กูเข้า อ้าย What the fuck is ห้ารูป หาจากไหน ห้ารูป ห้ารูป หาจากไหน โอ้โห ทำเสมือนมือเลยเชี่ย โถขี้ fuck น่ากลัวชิบหายแม่ม เชี่ย โอ้ย กระตุก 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 มาสปอน ให้กูเข้า โอ้ โอ้ สบาย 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 สบายใจ สบายใจ เข้าห้องสบายใจ เข้าห้องสบายใจ โอ้ รูป รูป หารูป หารูป ติดติดดับดับหาแมงวัว โอ้ ไม่สบาย ไม่สบายใจ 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 ตอนนี้กูอาจจะประมาณเที่ยงคืน ไม่สบายใจ กูไม่สบายใจแม้แต่นิดเดียว เปลี่ยนฐานนะ ล็อกอีกแล้ว ล็อกอีกแล้ว ประตูล็อกมันทำให้กูขนลุก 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 เชี่ย นี่ระดับปานกลางแล้วเนี่ย โอ้ย หรือว่าต้องไปทางเก่าวะ ไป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  ไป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 มันมา มันมา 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 มันมาสูง มันมาสูง มันมา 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 มันตาม มันตาม ประตูมาไหน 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 ประตูมาไหนที่กูเปิดทิ้งไว้ ประตูมาไหน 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 โอ้ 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 เชี่ยขนลุก ขนลุก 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 โอ้ขนลุก โอ้ยขนลุก ขนลุก เชี่ย โอเค ไม่มา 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 ต้องไปทางเก่า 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 โอ้ยเชยอัดเชี่ยอะไรตอนนี้เนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดี รหัสอีกแล้ว มันเดา เอ๊ะ ต้องเดาเรื่อยๆป่ะ พี่ แหม่มเอ้ย รหัสจากไหนอะ รหัสจากไหน อุ้ย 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 fuck อุ้ย ออกไปไกลออกไปไกล อุ้ย มาหน้าหมดมาหน้าหมดมาหน้าหมดลาดลาด มันตาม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  ประตู ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ ขอร้อง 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 วิ่ง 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 ประตู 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 หาห้อง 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 เปิด เปิด เชี่ยประตูบานไหนไม่เปิด มันไม่เปิดนะ เปิด ไปให้กูทีเปิดให้กูทีเปิดให้กูทีเปิดให้กูที ตามหลังกูตลอดเลย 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 ตามหลัง มาตามหลัง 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 ตามหลัง มาตามหลัง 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 ตามหลัง มาตามหลัง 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 เพลงแม่งก็บิ้วเหลือเกิน เหยียบปิดเสียงแม่ง เสียงก็ไม่ช่วย โอ้โห What the fuck ไม่ช่วย ไม่ รหัส ล็อกอีก โอ้ โอ้ย โอ้ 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 ถ่านเหลือก้อนเดียวอะ เออ เหลือก้อนเดียว โอ้ ถ่านเหลือก้อนเดียว มันไปยัง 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 ไปยัง ไปยัง เมื่อกี้เห็นรหัส เมื่อกี้เห็นรหัส เมื่อกี้กูเห็นรหัสนะ กูต้องไปทางเดิม มันไปทางเดิมกู โอ้ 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 โอเค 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 เชี่ยมาก โอ้โห เล่นตอนคืนยิ่งน่ากลัวชิบหาย ยิ่งแหม่มเลย เชี่ย อย่า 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 อย่านะอีดอก อย่านะ อย่านะ อีดอก มึงอย่านะ รหัสยิ่งหายากๆ อยู่ ไอ้ทางเก่าที่กูมาตอนแรก โอ้โห ลูกเอาถ่านไฟฉายก่อน เอาถ่านไฟฉายก่อนนะ ไม่เปิดเลยสักบานเลยเว้ย What the fuck indeed? ห้องแห่งความมืด ห้องรอ ห้องแห่งความมืด กูจะเอาไอ้นี่ไปด้วย บัง Holy shit. โอ้ย แมปไม่โหลด โอเค โหลดแล้ว น่ากลัว ขนพองสยองเกล้าที่สุด เสียงอะไร กูได้ยินเสียงคนเดิน แบตไฟฉายหมด รูปก็ไม่มี เฮ้ย What the fuck is this? โอ้ อ้าว The fuck shit. อื้อหือ EP 2 ไหม EP 2 มา ไม่ไหว กูรับไม่ไหว กูรับไม่ไหว เชี่ย น่ากลัว ตอนแรกที่กูเล่นครั้งแรกไม่น่ากลัวขนาดนี้เลยนะ เชี่ย กูไม่ได้ acting นะไอ้เชี่ย ไม่งั้นต้องเจอกันในสตรีมอะไอ้เชี่ย พรุ่งนี้กูมีสตรีม อ้าย เชี่ยเอ้ย ไปหารหัสก่อน แล้วก็เจอในสตรีมอ่ะ นี่ก็มีสตรีม ขอรหัสสักตัวดิ รหัสสักตัวนึงอะ โอ้ เราเดินตามหลังแม่นางไป อื้อหือ ตูดแม่นางน่าตีมาก ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย ขอตีหน่อยทีนึง ขอตีหน่อย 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 ขอตีหน่อยทีนึง อุ้ย